สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อป วีรพลนะครับในฟุตบอลวันพุธนะครับวันนี้มีเกมอุ่นเครื่องเตะกันแล้วก็มีเจลีกครับลงสนามกันด้วยนะครับในเว็บไซต์ RG3TH นะครับลองเข้าไปดูกันได้ครับเว็บไซต์นี้โปรโมชั่นเพียบเลยนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของฟุตบอลกลับมาเตะกันมากมายแล้วเดี๋ยวจะมีในวันที่ 12 กันยายนครับฟุตบอล premier league ก็จะกลับมาเปิดฤดูกาลแล้วนะครับเช่นเดียวกับทางฝั่งของลาลิก้าสเปนที่ปักหมุดไว้ที่ 13 กันยายนนะครับรวมถึงเกาโชเซราอิตาลี แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสตอนเตะอยู่ลีกเอิงตอนนี้เตะอยู่นะครับกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ซึ่งเป็นลีกที่เราน่าจะจับตามองมากๆโดยเฉพาะทีมของเดวิดเบคแฮมวันนี้ลงสนามด้วยทีมของเบคแฮมนี่แทบจะไม่เคยชนะเลยนะครับผลงานถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะตั้งแต่เทคโอเวอร์มาเป็นเจ้าของสโมสรนะครับอ่ะมาวันนี้เดี๋ยวตามติดกันด้วยนะครับสำหรับ การซื้อขายนักฟุตบอลที่มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันเยอะมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้มีอีกหนึ่งคลิปติดตามกันให้ดีทางเว็บไซต์ RG3TH บอกเลยมีเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะแฟนคลับของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเมื่อวานไปอ่านคอมเมนต์ครับในทาง YouTube นะฮะก็มีคุณศิรภพนะฮะสวัสดีเกจิอาจารย์สวัสดีคุณศิรภพด้วยนะครับสวัสดีคุณณัฐวุฒิด้วยนะฮะบอกยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณปัทมาแซ่อึ้งด้วยนะครับเมื่อวานบอกว่าเสียงดีมากๆวันนี้น่าจะเสียงดีแล้วนะฮะกลับมาไม่ต้องใส่แว่นตาแล้วนะตาหายแล้วนะครับเมื่อวานใครถูกหวยกันบ้างฮะยกมือขึ้น 9 9 9 9 9 9 9 9 9 7นะฮะแต่ไอ้รูปที่ ไปมีตัวเลขอยู่ที่เรือดำน้ำเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเป็นรูปจริงนะน่าจะเป็นรูปโกหกรูปตัดต่อนะฮะแต่ก็แชร์กันจังนะ เมื่อวานนี้อ่ะใครถูกหวยกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะฮะ ลอตเตอรี่หรือว่าใต้ดินบอกด้วยนะแล้วก็อย่าลืมครับเว็บไซต์ rg3th.com นะครับแนะนำกันเลยนะฮะมีทั้งให้ดูย้อนหลังทาง YouTube ครับ Ball90 Official Line เป็น @tded90s นะครับแล้วก็สามารถไปดูใน Facebook กันได้ด้วยนะครับเมื่อวานนี้กำไรกันไหมฮะมีทั้งทางฝั่งของปักกิ่งกัวอันถล่ม 5-2 วิมเบิลดันชนะชาวตันมีผิดไปคู่เดียวก็คือลาซิโอยิงไม่ถึง วันนี้มี AC มิลานลงสนามครับมิลาน ซลาตันอิบราฮิโมวิชต่อสัญญาไปแล้วในวัย 38 ปีถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับบรรดาดาวรุ่งที่มีซลาตันเป็นผู้ปกครองนะครับเขาเคยมาอยู่ในห้องแต่งตัวของแมนยูไนเต็ดและยกความเป็น world class ได้จริงๆเพราะฉะนั้นมิลานปีนี้ต้องลุ้นที่ 4 ให้ได้ครับปีที่แล้วอินเตอร์ได้คอนเต้มาแล้วอินเตอร์ต่อยอดคอนเต้มีลาโตโรมาริเนสมีลูกากูเป็นที่ 2 เป็นรองแชมป์ทั้งเซเรียอาและเป็นรองแชมป์ยูโรปาลีกก็ถือว่าแม้ไม่ได้ trophy แต่ถือว่าทิศทางเขาดีเพราะฉะนั้นมิลานก็จะเป็นครับสเตฟานโนเปียโอลี่นะฮะจะเป็นต้องพาปีศาจแดงดำกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่สักทีหนึ่งซึ่งอิบราฮิโมวิชถือก็เป็นหนึ่งในกลไกสำคัญวันนี้เล่น เกมอุ่นเครื่องเจอกับปาโดวาซึ่งเป็นทีมในเซเรียซีผมมั่นใจครับว่าเอซีมิลานจะไล่ถล่มได้อย่างน้อย 3 ประตูนะฮะ คือเกมอุ่นเครื่องมองไม่ยากครับ พวกทีมใหญ่ๆ ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจไล่ถล่มได้แน่นอน วันนี้เอซีมิลานจัดเต็มไปได้เลยฮะ พรุ่งนี้จะมีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเอาไว้กินได้เลยนะฮะ ส่วน ทางฝั่งของเซลตาบิโก้เจอลูโก้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ผมมองว่าเซลตาบิโก้น่าจะเอาชนะได้ในฟุตบอลสเปนนะฮะ เจอลูโก้ทีมที่แบบไม่ใหญ่ถล่มได้ไม่ยาก รวมถึง เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำไม่ได้ว่าทีมของ เดวิดเบคแคมไมอามี่เจอใครแต่ผมไม่มั่นใจแต่ผมมั่นใจว่า คู่แข่งจะชนะทีมของเบคแคมได้ลูกหนึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่ควรอยู่ ทางฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่นะครับ คือ ตั้งแต่เป็นประธานสโมสรเนี่ยเขาถือว่าผลงานไม่ดีซะเลยนะครับณตอนนี้สำหรับอินเตอร์ไมอามี่นะครับอ่ะวันนี้จัดไปนะครับเอซีมิลาน ถล่มเซลตาบิโก้ถล่ม แล้วก็ผมไม่แน่ใจใครเจอกับอินเตอร์ไมอามี่ให้เล่นทีมนั้นอินเตอร์ไมอามี่ไม่รอดแน่ๆนะครับแถมอีกหนึ่งทีมคาวาซากิ เจลีกครับชนะทางวิสเซลโกเบแน่นอนครับ สวัสดีครับ